sniper อยู่บน เดี๋ยวไม่ได้มา
ไอ้ห่าแม็กแม่งขึ้นช้ามากเลย
ไปกล้าเก็บคนเดียวเลยมั้ง
ไม่แต่
ไม่กล้าดับไม่กล้าดับทางขึ้นดับทางขึ้นดับทางขึ้น
ว่า เราจะว่า หมายว่า
เฮ้ยสไนบนปะ เดี๋ยวพี่เอาโลคาไปเล่นก่อน
ตรงไหนอะ
นู่นอะบ้านสามบ้านสองชั้นบ้านมันอะตรงกลางอะ
เออตอนไหนข้างบนเหรอ ก็ยืนอยู่ด้วยกันไง ก็ยืนอยู่ด้วยกันไง
เนี่ยมัน
โหเลยกะแม่นี่กะตัดช็อตเก็บสาพี่แล้วอู้อะไรวะ
มาดิ วัดกันหน่อย มาดิ วัดกันหน่อย
ผมเห็นที่แล้ว
เอาดีดิกะแม่งโลคัสมันเอาโลคัสครับ
โอ้หลังกำแพงอะ
ไม่กล้าไปหาเอง เจ็บไม่เจ็บไม่โดนไม่โดนยิงไม่โดน สี่ห้า โอเคตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้
เอ้า ใครยิงกูวะ
ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้
ซาลาเปากูไม่เอา
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าใจปืนพกดิเฮ้ย ก็มาเก็บไฮไลท์ไง
อ๋อ ทางเอเชื่อม
สวยน้อง
แตก
อ๋อ
ใช่ นี่ไง
สวย
เจ็บโอ้ยไอ้เจ๊จับกู ไปเร็วช่วยน้องพี่ช่วยเอาไม่ได้ทุกคนอย่าน้องกูนะน้องกูไม่แตกละ
ไม่ชอบหล่อยเลย
ไม่ใช่ปืนพกด้วย
นั่นไง
สวยน้องดอกมา โอ้โหเล็กไม่เยอะเกินน้องเลยไม่ได้โอ้โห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  อันนี้เกินอันนี้เกินอันนี้เกินไปอันนี้เกินไป
อยู่ไหนอะอยู่หลังด้วยว่ะ
แตก
โอ้โห
แตก
มึงเล่นนะ
แห่ขึ้นมาทำไม ก็โดนเหมือนกันละน่า
ไม่ได้ไม่ใช่ไปเดี๋ยว
กด skill
แตก
อะไรวะ
ไกลเกินไกลเกิน สวยน้อง เจอกันเจอกัน ไก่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 จะไปเฮง มาแล้ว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 
แตก ฮะ
มาแล้ว ดอก อ้าวอันตีอีกแล้วนะ อันตีอีกแล้วนะ
อันติตาม
เลย
แตก
ตัวน้อง
แตกแล้วแตกแล้ว
ตัวน้อง มาละเขาละเขา
วงเวียน อะ
โอ้กี่ตัวเนี่ยสองตัวเลย
ซ้ายมา
ตัวครับไม่ผมเลยไม่เลย สวย ว่ะมาจากเยอะไม่ ไปเดียวไปเดียว เฮ้ยเฮ้ย เล่นนะเล่นนะไก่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 นะ
ลงกล่องหลังกล่องหนึ่ง
ไก่จ๋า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 ไอ้ไก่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 ไก่ ไก่ช้าจีไก่ไก่ช้าจีไก่ช้าจีไก่ช้าจีไก่
ซ้ายมา ซ้ายมาซองอยู่ ขวามาแล้ว
ไปขวาขวาขวา สวยน้องไปหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บ ตัวน้องอ่ะขวาเข้าไหม
ขวาเข้าบนมี ซ้าย ซ้ายให้
ซ้ายมาหนึ่ง ขวาไปต่อ ขวาแล้วมา
แป๊บหนึ่งนะปรับปุ่มก่อน
เอาเสมอว่าทำต้องการน้อง ตู้เลยตู้ สวย กันละเข้าไปละนี่กันละเข้าไปละ
มาแล้ว แตกแล้ว
สวยเกอร์
มาแล้วสอง
ขวามา
ซ้ายมาหนึ่ง
ตัวเองอะกูควายซ้ายทำมา
แตก
ไก่ตาย
มาไม้
ด้วยกันเข้าด้วยกันเข้าด้วยกันเข้า ตามมาตามมา
แตก ขวาขวา
มันไม่ขอนะไม่ขอแล้ว
แตก ซ้ายหนึ่ง
หายมีถือมีดไปหาย
ใช่ แตก
อ้าวอ้าวเฮ้ยหัวแตกอะ หายนะไปหายนะไปหายนะ ไปการหลังเข้า ออกมา
ซ้ายหนึ่ง ซ้ายวิ่งกลางเฉย
ไปเบิร์มาไปเลย ขวาสวยน้อง เอาไก่ตายแล้วเหรอ
ขวามาหนึ่ง
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะ เข้าแล้วเข้า ยังไม่โดนป่ะ
Enemy contact. Headshot.
สวยเอ้าตายแล้วเหรอ
ดูคิวแคปผมนะ